สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคนรวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดจะมาแนะนำแอปใหม่นะคะ สายฟรีก็ทำได้นะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานเป็นอย่างไรนั้นตามไปชมกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆนะคะสำหรับแอปที่แอดจะแนะนำในวันนี้มีชื่อว่า easytask หกหกหก นะคะเป็นแอปกดไลค์ YouTube Facebook และ Tiktok นั่นเองนะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้นะ แอดขอแนะนำว่าให้คัดลอกลิงก์ไปเปิดที่เบราว์เซอร์ Chrome นะคะ จากนั้นก็กดดาวน์โหลดนะคะ ต้องดาวน์โหลดผ่านเบราว์เซอร์ Chrome นะคะ ถึงจะโหลดโหลดได้นะ ช่องแรกนี้ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะส่วนช่องนี้ให้ใส่รหัสผ่านนะคะ ส่วนช่องนี้เป็นรหัสการทำธุรกรรมนะคะ จะใส่รหัสผ่านกับรหัสธุรกรรมนี้ตัวเดียวกันก็ได้นะคะ ช่องนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ของเรานะคะ เมื่อใส่ครบหมดทุกช่องแล้วนะคะ ก็กดลงทะเบียนได้เลยค่ะเมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยและเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าตาของแอปนะคะ เราสามารถรับงานได้ สิบสอง งานนะคะ งานละ หนึ่ง บาทนะ สำหรับสมาชิกฟรี ก็กดรับงานไปเลยค่ะ จากนั้นไปที่คำว่าบันทึกนะคะงานที่เรากดรับมันจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นมาที่ช่องบันทึกนะคะ แล้วก็คัดลอกตรงนี้นะคะ คัดลอกตรงนี้ไปเปิดที่เบราว์เซอร์ Chrome นะคะถ้าคนที่ไม่โหลดแอปมาจะทำงานยากนิดนึงนะคะ แล้วก็ search เลยค่ะ มันก็จะลิงก์ไปที่ Tiktok นะคะ จากนั้นก็ให้กดหัวใจนะคะ แล้วก็แคปภาพแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดออกไปเลยนะคะ จากนั้นให้กลับมาที่คำว่าทูลเกล้าถวายนะคะชื่อภาษาไทยเขาก็แปลกๆนะคะ เอาภาพที่เราแคปเมื่อกี้ส่งไปเลยค่ะ แล้วก็กดส่งงานนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ สิบสอง งานนะคะ เราเป็นสมาชิกฟรี ชื่อสมาชิกฟรีมันก็จะเป็นว่าอัศวินอย่างนี้นะคะ ทำได้หนึ่งงาน ขอโทษค่ะ ทำได้หนึ่งบาทนะคะ สิบสอง งานนะคะ วันหนึ่งก็ได้ สิบสอง บาทนะ หลังจากงานที่เราส่งไปแล้วมันก็จะมารอตรวจสอบอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าตรวจสำเร็จแล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ได้รับการอนุมัตินะ ส่วนงานอื่นๆก็เช่นกันก็คือ ให้ ถ้าเลือกเป็น Facebook นะคะ ก็คือ กดรับงานมานะคะ แล้วกดมาที่คำว่าบันทึกนะคะ คัดลอกลิงก์นะคะ จากนั้นไปที่ เบราว์เซอร์ Chrome วางลงไปเลยนะคะ แล้วก็กด Search เลือกเปิด Facebook นะคะ มันก็จะลิงก์ไป แล้วก็กดติดตามนะคะ แล้วก็กดถูกใจนะ จากนั้นก็แคปภาพค่ะ แค่นี้เองค่ะงาน จากนั้นก็ กดส่งงานนะคะ นำภาพที่เราแคปไว้เมื่อกี้มาใส่นะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ สิบสอง งานนะคะ แอปนี้ถอนขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เข้าบัญชีธนาคารนะ ส่วนถ้าใครสะสมครบ หนึ่งร้อย ก็กดถอนตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปเลยแล้วก็จะให้ใส่ เอ่อ ชื่อบัญชี หมายเลขโทรศัพท์ ชื่อธนาคารว่าเป็นธนาคารอะไรนะคะ แล้วก็เลขบัญชี เลขรหัสที่ใช้เป็นเลขที่ ช่องนี้เป็น เอ่อ รหัสทำธุรกรรมนะคะ ส่วนช่องนี้เป็นอีเมลของเรา ช่องนี้เป็น เอ่อ จำนวนเงินที่เราต้องการถอนนะคะ ส่วนรายละเอียดสามารถดูได้ที่ด้านล่างนะคะ เงินจะเข้าภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ก็มาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาก็มีบอกไว้อยู่นะคะ ส่วนใครที่อยากจะเชิญเพื่อนนะคะ ก็ กดตรงนี้นะคะ นำไป โพสต์ในกลุ่ม ไลน์ หรือกลุ่ม Facebook ก็ได้นะคะ แอปนี้ก็ ทำงานง่ายๆนะคะ ถ้าใครที่ไม่เข้าใจก็ตั้งใจดูคลิปนะคะ มันจะค่อนข้างซับซ้อนนะคะ ก็คือ กดรับงานมาแล้วก็คัดลอกลิงก์นะคะ ไปเปิดที่เบราว์เซอร์ Chrome นะคะ จากนั้นก็ให้กดไลค์กดถูกใจแล้วก็แคปภาพส่งนั่นเองนะคะ ไม่ยากนะคะ ถ้าตั้งใจฟังดีๆก็คือไม่ยากเลยนะคะ โอเคค่ะ แอปนี้สายฟรีทำได้นะคะ ถ้าใครมีเวลาว่างและอยากจะทำแอปนี้ก็เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ